โอเคครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์อีบัวนะครับเซิร์ฟอีบัวเนี่ยเป็นเซิร์ฟเก่านะครับก็เขาเพิ่งกลับมาเปิดนะครับ เดี๋ยวยังไงเราดูกันที่โปรโมชั่นกันก่อนนะครับ โปรโมชั่นนะครับก็จะมีเป็นเซต50นะครับ แล้วก็150 300นะครับ50เนี่ยจะเป็น rare นะครับทุกคน แล้วก็ถัดมานะครับก็คือ 150เนาะ150เนี่ยจะเป็นvery rare นะครับ แล้วก็ 300เนี่ยจะเป็น epic นะครับนะของเกรดพวกเนี้ยสามารถฟาร์มหาได้ทั้งหมดนะครับนะแต่ว่าจะไม่ใช่เซตเติมนะ ก็ในคลิปนี้นะก็มีของ limited ให้ด้วยนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอันนี้นะครับจะเป็นของตามนะครับ ใครที่ตามผมมานะครับ ก็จะได้เป็นกล่อง limited นะครับ ก็ไปสุ่มหาของ limited นะของ limited เนี่ยโหดกว่าเซต300 เติมซะอีกนะครับ ก็แค่ตามมานะครับ โพสต์หน้ากลุ่มได้เลยนะครับ ก็ได้รับไปเลย 5 กล่องนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่พอนะครับ ก็จะมีอีกนะครับ ก็จะมีแชร์กลุ่มนะครับ ก็แชร์กลุ่มนะครับ ก็5กลุ่มนะครับ ก็จะได้ 1 เฟสต่อ 1 ID 1 คนเหมือนกันนะครับ ก็จะได้บล็อก limited ไปอีก 5 กล่องนะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 10 กล่องนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปอาจจะย้ำที่ 5 กล่องบ่อยเกินไป เพราะมันคือของตามนะครับ อันนั้นคือง่ายสุดถูกไหมล่ะ ก็แชร์กลุ่มก็ได้เพิ่มนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมตามจอยกันมาได้นะครับ ลิงก์กลุ่มด้านล่างนะครับ ทุกคน โอเค แล้วก็อย่าลืมไปโพสต์ตามผมด้วย โอเค โอเคครับทุกคน เรามาอยู่ในเซิร์ฟ e บัวนะครับ มา เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน คือเป็นทางด้านของตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยจะมีของตัวฟรีด้วยนะ ก็คือเป็นของฟาร์มนะครับ ก็ความสามารถก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็วิ่ง10รี10นะ วิ่ง10รี10หรือวิ่ง10ถึง10วะ วิ่ง10รี10นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นตัวละคร craft นะครับ ทุกคนสามารถฟาร์มหากันได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาตัวที่ผมใช้คือตัวเติมนะครับ เป็นตัว500นะ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ของนะครับสำหรับผู้เล่นที่ตามมานะครับ ก็จะได้เป็นกล่อง limited นะครับนะจำนวน 5 กล่องนะครับ ของในกล่องเนี่ยจะมีแต่ของ limited เลยนะ ของ limited เนี่ยก็คือของที่ rare กว่า legend นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ น่าจะมีประมาณ 6 ระดับนะ เริ่มตั้งแต่ normal rare very rare แล้วก็ epic legend แล้วก็ limited นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็สำหรับเซตเนาะ เซตก็เป็นเซตเติมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มีเซต50 150 แล้วก็ 300 นั่นเองนะครับ นี่พอให้มาประมาณนี้ น่าจะให้มารีวิวนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรารีวิวในรีวิวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ map นะ map มีโอ้ดูดิเซิร์ฟฟาร์มนะครับ นี่ลงกันให้ควัก โอเค โอเคมา ก็ปรับอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง limited กันดีกว่า กล่องที่คนตามมาเนี่ยจะได้นะครับจำนวน 5 กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเบ้งอุ้ย เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย แสดงว่า drop ของโปรโมชั่นด้วยเหรอ <coughs> <coughs> เฮ้ย แสดงว่า drop ของโปรโมชั่นด้วยเหรอ มี rare very rare epic นะครับ แล้วก็ limited เป็นทันจิโร่ 1 2 3 4 5เมิดแล้วนะครับ ใครที่ดวงดีผมว่าน่าได้ทันจิโร่นะ แล้วเดี๋ยวลองเปิด 15 กล่องนะ เอามา 15 กล่องเลย ของแดงของอะไรจะออกไหม <coughs> โอ้โห ปืนเขียว หน้ากูเขียวแล้วตอนนี้ เหรียญน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ก็ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามีโอกาส drop เซตโปรโมชั่นมาใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ปืน150ออกนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวปืน150แต่ว่า ขอไอ้นี่ก่อน เปิดให้หมดก่อนนะครับ คือ50กล่องเนี่ย rate จะหินแค่ไหน ขอดูหน่อย คือ300กับทันจิโร่ออกมา ก็ถือว่าเฟี้ยวละ ผมไม่รู้ว่ากล่องเนี้ยหาได้จากไหนนะ ก็ ที่ผมรู้ก็คือตามมาได้นะครับ5กล่องนะครับ มีโอกาสได้ของโปรโมชั่นนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ก็คือ เขาทำให้แบบว่าของมันมีมูลค่า rare นะ โอ้แต่ทันจิโร่เนี่ย น่าจะเฟี้ยวอะแอดมินไม่ add มาให้วะทันจิโร่น่ะ จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่า damage มันเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ I don't know what to do เพิ่บเพิ่บเพิ่บ ผมว่าหินว่ะ300แล้วก็น่าจะไม่เห็นมั้งนะใครดวงดีจริงๆผมว่าน่าจะไอ้นี่นะแนวเนี่ยจะมีตามที่ผมบอกเลย50 150 300นะครับ ลั่นกันลั่นอ่ะเดี๋ยวกูออกไปลั่นด้วยรอแป๊บ ฟาร์มรอก่อนนะขอซัดไอ้พวกนี้ก่อน <coughs> มาโคไม่ได้เปิดได้ชิบหายละ เดี๋ยวค่อยเซตครับเปิดกล่องไปก่อน ผ้าคาชิอุ้ยมาแล้วเนี่ย โอ้โห ออกยากเกินเฮีย โอ้โห ออกยากเกินเฮีย300 what the fuck 300โอ้ได้มา1อันนะ ที่เหลือจะเป็น150 300เนี่ยความถึกเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย90นะครับความถึก90ต่างจาก150ก็คือ150ได้80เนี่ยโอ้86คือไม่ต่างกันมากแสดงว่าแนวเป็นแนวไม่ถึกผมว่า limited อะไม่ได้ถึกเวอร์ จริงจังเลย ไม่เอา <laughs> ไอ้พวกนี้มันตีผมไว้ไอ้สัตว์คือสันติไม่ใช่ทางออกก็นั่นแหละมา ก็ตอกด้วย150โอ้ยคนละอันกันไอ้เหี้ยเอ้ย เอามาผิดเซต มันต้องเซตคาคาชิไอ้สัตว์รอแป๊บไอ้ชิบหายเกือบแล้วไงกู มีไม่กี่เซตด้วยมาครับทุกคนก็จัดเลยมันเล่นปืนกลนะเมื่อกี้นี่ปืนแม่งอย่างลั่นนะไอ้ปืนคิดอะไอ้เหี้ยมันใส่เซต50ปืนคิดไอ้เหี้ยอย่างลั่นเลยเมื่อกี้ผมล่วงแล้วด้วยเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนพวกเหี้ยนี้แก๊งเซตฟ้าอาม่าลองจักโอ้ยตั้งรถไปติด โอ้ยได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงพันจมูกครับ มาพร้อมละ <coughs> โอ้ย อะไรอ่ะ มึงคือเซตอีหยังเนาะ ตายอุ้ย ตาย normal เซต normal น่าจะเป็นเซตฟาร์มนะครับของพวกนี้ เอาจริงๆก็ เกือบหลับอยู่นะ ปืนเกต normal โอ้ย150เฮ้ย เซต50มันเท่าไหร่วะ ผมโอ้โหเซต50มันน่าจะเท่าอันนี้เลยมั้งเนี่ย ผมว่าน่าจะเท่านี้เลยนะ มันเซตอะไรอะหัวบัตไฟปะหัวบัตไฟเซตเขียว แต่ปืนมันอย่างลั่นนะไอ้กระบอกเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ทุกคนดูนะ จะมาไหมเนะอุ้ยมันยังลงมากันเรื่อยๆนะ อยู่นู้นกันหมดเหรอ นอกมีใครไหมนะ เฮ้ยมันไม่เก็บเลยอะเซต normal น่าจะฟาร์มได้ง่ายนะครับ เสียงอาจจะแปลกไม่สบายนะครับ เจ็บเลย <coughs> อยากเล่น VS กับมันวะแป๊บนึงนะ มาพร้อมครับ โอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย รอหน่อยกูอยากได้ปืนคิดมึงมากเลย ไม่รู้กูปืนเหี้ยอะไรลั่นอย่างรัวเลย epic เซต300นะครับ โอ้โหเปลี่ยนแม็กไวว่ะ แต่ผมว่ามันน่าจะรูดผมแป๊บเดียวอะ ดูดิ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แล very rare ฮะ โอ้ย rare มาก very rare ไอชิบหาย ของเหี้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ของระเบิดบึ้ม ของระเบิดบึ้มนะครับ ไอ้เหี้ยมันหิวของเหี้ยอะไรเนี่ย เอาของคืนผมมากู้ของคืนครับอุ้ยปืนคิดอะปืนเหี้ยอะไรเนี่ย very rare ไอ้สัตว์มาเอา very rare มาเล่น report ผมไม่ใช่กูนะ เอากูนี่หว่าไอ้เหี้ย report กู report กูทำไมวะไอ้น้อง
Multi-kill.
แค่เซต300เนี่ยกูเล่นเซต300มึง report กูทำไม ไอ้เปียก ปืน damage 45นะครับ very rare นะครับ ก็อารมณ์แบบ150นะ very rare คือเกรด150คิดง่ายๆ คิดง่ายๆโง่ๆเลย very rare คือเกรด150ของพวกนี้เนี่ยไอ้กระบอกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นของฟาร์มไว้เดี๋ยวไปฟาร์มให้ดู นะ ของไม่มีหลายเกรดทุกคน มีแต่ normal อ่ะ normal ก็คือพวกเซตไอ้บัตไฟนะครับเนี่ยเซตบัตไฟ แล้วก็เซตฟ้าที่เจอเมื่อกี้นี้แล้วก็เซต rare นะครับจะมีเซตเขียวแล้วก็เซต50นะครับแล้วก็150นี่เป็นคาคาชิแล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็ปืนนี้ แต่ถือว่าปืนเนี่ยอาลั่นบอกเลย ประมาณนี้เอ้ยกระเป๋าบวกสถานะป่ะเนี่ย ไม่น่า เดี๋ยวพาไปฟาร์มนะครับ เล่นเซตนี้ก่อน มึงเอาของ rare มาอีกไหมมึงเอาของ rare มาอีกเอาอีกนะ บอกไว้ก่อนนะไอ้น้อง epic กูเนี่ย แต่มันก็เอาเรามืดอยู่นะคือแบบว่าเน้นคมว่ะแนวเนี้ยผมว่า ของยากนะ มันดีดกลับ150 300เหมือนเดิมแล้ว โอ้ยปืนอะไรอะดูดิมันเอามาอีกแล้วปืนอะไร มันเอาคนเดียวเลย เอาคนเดียวเลยตั้งโลกกูไหมมึงตั้งโลกกูไหม ผมว่าน่าจะแบบว่าของเก็บกูละ300เนี่ยอีปิกอีปุกโออีปงอีปิกอะ เอาว่าโอ้โหมันเอาบ้องมาไอ้เหี้ย โอ้ทันจิโร่ไอ้สัส โอ้โหมันมีทันจิโร่ ว่าแล้วไง แต่กูไหววะโทษที อุ้ยไม่ไหวละ ยิงไม่โดนเลย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้โหปืนแม่งโคตรแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยปืนมันไม่ตรงด้วยนะ โอ้โห กูหายเป็นข้อ มึงเอากูอย่างนี้เหรอ ไอ้เหี้ยนี่คือตัวแบบ ตัวมันกากกว่าผมนะกล้าพูดเลยนะ ตัวมันกากกว่าผมนะครับ ตัวมันตัวไอ้นี่ ตัวฟาร์มอ่ะ กูแตกแน่เลยวะ โอ้โห กูไม่ตาย โอ้โหไอ้เหี้ย นี่กูว่าแล้ว ทันจิโร่แล้วแม่งมีครบเซตเลยเหรอมึงใครเนี่ยไอ้นิก ยัด มาครับ <coughs> มาเซิร์ฟฟาร์มครับโอ้ยไอ้เหี้ยเต็มมึงเอาทุกเซิร์ฟเลยเหรอเอาเรื่องแล้วเนี่ยทุกคนคือแบบว่าคนเขาฟาร์มกันให้ควับแต่ผมไม่มีของให้หรอกเลยบอกไว้ก่อนจริงๆก็อยากแจกอะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้เหี้ยเอ้ย epic กูแตก แอดมินจะให้ผมแจกของหรือผมต้องไปแจกอะไรวะงงวะ อันนี้ซื้อ AW ให้เอาไหม <laughs> แจกเป็นของแรไหม แร แต่เดี๋ยวดูก่อนทุกคนเผื่อแบบผมว่าคนในเซิร์ฟแม่งมีของโหดกว่าผมอีก ที่ผมจะซื้ออะ แต่เดี๋ยวดูก่อนอุ้ย map ฟาร์ม map เก่าไอ้เหี้ยเฟี้ยว บอสกระทิงแดง เดี๋ยวมาลองดู อ๋อผมว่าแล้วคือแบบว่า ผมได้ตังค์ แป๊บนึงนะไอ้ที่วิ่งเร็ว แนวสายฟาร์มอะ วิเชเตอร์โอ้ผมว่านี่นะครับสำหรับตัวละครมันก็หาชิ้นส่วนเนาะ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่เจอเซตเลยนะ โอ้ มึงยิงกันอย่างนี้ ยิงกันตายเหรอ ไม่ตายนะ โอ้ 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 ยิงดิมึงยิงดิ มึงยิงดิ เฮ้ยมึงยิงยิงก่อน โหบอสตี มันก็ต้องลากแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือสูตรเทคนิคพวกมึงใช่ไหม เอางี้ผมว่าของ rare น่าจะไม่ใช่ทางออกของพวกมันละน่าต้องเป็น150นะครับพวก very rare เดี๋ยวผมต้องไปหา very rare มาให้มัน ยิงช่วยวะ โอ้ แล้วชุดตอนไหนจะหมดอะชุดเนี้ย โหของเยอะนะ ของสีม่วงคืออะไร normal นะครับ แสดงว่า normal ไม่ได้มีแค่เกรดไม่ได้มีแค่2เซตไปมีผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้น เคลียร์ก่อน ประมาณนี้ ของ drop โอ้ ก็ถามว่า ผมว่าแนวเนี้ยของฟาร์มแม่งมีราคาไว้ เพราะว่า คือเกรดมันไอ้นี่ เขาว่าเรียกไงอ่ะต้องเรียกยังไงวะคือเกรดมันแบบว่า แม่งเท่าของเติมเลยอ่ะมันความสามารถคือของเติมก็ นั่นแหละแต่ของฟาร์มแม่งก็แบบเอาเรื่องอ่ะของฟาร์มแม่งเอาเรื่องจริงไว้ผมกล้าพูดเลยแม่งเอาเรื่องจริง ต้องเอา very rare ไปให้มันสักเซตหนึ่ง ไหนขอดู snipe very rare 250ไอ้เหี้ยไม่ต่างอะไรจาก epic เลย epic เปลี่ยนแม็กไว อ่ะเอาไปให้นะครับ ให้หน่อยให้หน่อย อ่ะ มีแค่นี้1เซต แค่พอป่ะวะไอ้เหี้ยแล้วกล่องไอ้นั่นกูก็เอากดไปหมดละ ให้มันสักเซตแล้วกันนะครับเพราะว่า คือคนฟาร์มแม่งเยอะอะเยอะแม่ง8เซิร์ฟอะเซิร์ฟฟาร์มแม่งมี8เซิร์ฟแม่งอยู่ทุกเซิร์ฟอะโหดเอาเรื่องจัดเซิร์ฟนี้ เพิ่งเปิดด้วยนะครับ ลองมาจอยกันได้เดี๋ยวเอาของให้มันก่อน หรอ ได้ยินกูวะหรอ เอ๊ะ เฮ้ยมันมีปืนคิดด้วยเอาเรื่องมาเนี่ยมาเนี่ย มึงเทศดิ เฮ้ยมึงเทศก่อน นี่เขาหากันให้ควักอันเนี้ย ของดี เอ็งเก็บไว้ใช้เหอะของปลอมพี่มีเยอะแล้ว อุ้ยคือ normal เนี่ยดูดิสไน normal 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 ผมว่าเนี่ยของถามว่าของฟาร์มมีราคายังไงก็คือนั่นแหละตามที่ผมบอก คิดเอาอะ คือถามว่าบอสตายยากมันก็ตายยากนะครับฟาร์มเพลินๆแบบมันไม่ได้จำเจ ไม่เหมือนหลายๆเซิร์ฟนะครับ แบบนี้ก็เอาเรื่อง เท่อะไม่เป็นแบบเก่าเว้ยแบบเนี้ย ตั้งแต่สมัยผมแบบ ทำคลิปแรกๆอะ เนี่ยของพวกนี้มันเก็บไปเล่นได้นะเว้ย normal แต่ว่ามันเลือกเก็บจัดอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็ เอาบอสป่ะ หรอ มึงได้ยินกูไหมเนี่ย <laughs> เอาบอสไหม เสกได้ปะน่าได้มั้งทุกคน เอาหนึ่งตัวกัน โอเค เดี๋ยวยิง test ยิงสองตัวนี้ก่อน อุ้ย normal นะครับ เนี่ยเขาหากันให้ควักเนี่ย แต่ตอนตบแต่เมื่อกี้เหมือนกูเจอแบบ โอ้อันนี้ก็ ยิงปุ๊บมันก็เอาไปเล่นได้ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้กูยิง 4-5 ตัวไอสัตว์ยัดแม่ออกแต่เงินกูชิบหายกูปวดหัวเลยไอ้เหี้ยอยากจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวเปิดก้อนก่อนนะครับ ปรับ เป็น เด็กบอลให้สัก50 ตัวพอไหมไป เฮ้ยบอสหลังเลยเฮ้ยมึงหนีก่อนเฮ้ย ชิบหายแล้วมึงไอ้บ๊อบลีไอ้บ๊อบลีมานี่ โอ้มึงเกือบหลับไอ้เหี้ยบ๊อบลีไอ้เหี้ยโลน เหี้ยโลนซุปเปอร์ไซย่าไอ้สัตว์มึงฟาร์มเอาอะ งานเนี่ย มึงฟาร์มเอาเด้อ โอ้โห เจอกันที่ทางช้างเผือกอะมึงยิงวันเนี้ยของลีอะกูบอกเลยโดนหมัดเดียวนะกูบอกเลยนะไซตามะนะ ขออนุญาตไม่ยิงช่วยแล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตเอารูปหน้าปกเท่ๆก่อน เย็ดเคแม่งเท่ชิบหาย เอามาเนี่ย ยืนเพื่อนรักเลยเอาแบบยืนเพื่อนรักนี่ เย็ดเท่โคตรเฟี้ยวกูอะกูเฟี้ยวจัดอะ เอามุมนี้ ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยวโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถตามมาได้จอยมาได้นะครับลิงก์กลุ่มเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับก็พิเศษนะครับอย่าลืมตามกันมาด้วยนะครับได้ของ limited เนาะประมาณนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน
Forget what they doing, keep on.